ดู
โอเคจัดไปให้เสีย
อ่า
พร้อมยัง
เราอยู่ที่สเต็กลมแดงนะครับแม่ เรามีท้าทาย นี่ครับ เรามีเกมนะครับเล่นฟุตบอลนะครับนี่
เราตั้งเอาความเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ๆเข้ามาเนี่ย
ตัว
say hi นะครับ say hi นะครับเป็นไงครับแซ่บป่ะแซ่บนี่ครับเรามีเกมให้เล่นเออนี่ดูดูดูซ้อมให้ซ้อมอ่ะ
ไอพี่ไอเขาเขาเอิ้นนี่ยังก่อนไอเขาเอิ้นยังครับอันนี้
เขาเอิ้นฟุตบอลครับฟุตบอลครับ
บูทบอลกติกาว่าไงถ้าตีเข้าพิธีให้เบียร์ขวดหนึ่ง
ขวดหนึ่งอ่า
ถ้าตีไม่เข้าอ่าตอบว่าให้ทำไง
ถ้าตีไป
ทาแป้งก็ได้
ครับ
ทาแป้งอ่าเอาเอาให้คนนี้ด้วยให้คนนี้ด้วยชื่ออะไรครับ
ชื่อป๊อปค่ะ
ชื่อป๊อปถ้าแพ้ให้ทำอะไรนะครับกติกาคืออะไรนะ
กติกา ถ้าเข้า
ทาแป้ง
ไม่ไม่
ทาแป้ง
ถ้าเข้านี่ได้เบียร์ขวดหนึ่งใช่ไหม
เออ
ลังหนึ่งค่ะ
ลังหนึ่งลัง
เอาไปกวาดไปกวาดเลยโอ้ยกองเชียร์
ลังนี่ลังเปล่าไม่ลังแล้วมีขวดขวดนึงเออถ้าไม่เข้าล่ะ
เบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งกองเชียร์เบิ้งกองเชียร์
แต่ถ้าไม่เข้าล่ะ
เอาเอาถ้าไม่เข้า
ทาแป้ง
เออ
ทาแป้ง
ทาใครทาแป้งทาใคร
ค่ะคุณแม่
โอ้
คุณแม่ทาอยู่แล้วไม่ต้องเยอะคุณแม่ทาอยู่แล้วบ้าๆคุณแม่ทา
ย โอ้ยตายแล้วมาเลย ถ้าไม่เข้าทาแป้งคนนี้เอายางเอายางซ้อมป่ะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่ซ้อมนะ
เฮ้ย ดีใจกับเขาดีใจกับเขาดีใจกับเขาครับ
ตาย เสียเสียอีกแล้วกู
เอามาทำไมถามก็พักนะ
ว่า
แสดงว่าไม่ได้ท้าเปียงนี่มาสองครั้งแล้วนี่ได้โอ้โหพี่ไม่ได้สุดยอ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 ด
ให้น้องนุกแก้ตัวอีก
คนนี้ขอทาแป้งก่อนทาแป้งก่อน
เดี๋ยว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 
ทาแป้งก่อน
นุกเมื่อกี้เข่ากระตักไอ้นุกต้องเสียท้า
บ่ได้ มามามา
เบียร์เอาเบียร์
เอาเดี๋ยว
มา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 ตามกติกานะโอ้มีคน
เออนานๆมีครั้งโอกาส
โอ
การได้ทา
โอเค
้ยเสียจากรักเลยอยากเสียจากรักนะ
I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better.
ขอบคุณมากที่ร่วมเกมสนุกนะครับขอบขอบคุณมากครับ
ผมอยากผมอยากทาแป้งคนนี้ไหม
เอากระทะจะได้ลมแดงครับสำหรับคนฝีมือ
อ่ารับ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 ได้รับรับเออ
นี่ผมขอโทษนะครับ
ตายกูตายเอาเลยนะ
โอ้โหขาครับ
มอดนอกจากยี่สามที่สาม
โอเคกะ เอาไอ้พี่พี่ ดูพี่
อันนี้จ้า
เออ
บ่แม่ครับผมอยากให้วอร์มไอ้อยากอยากให้ซ้อมฮอนมืออื่นเศร้าดีบ่เนาะ
เออ
ต่อไป
ผมอยากให้ซ้อมฮอนมืออื่นเศร้าไหมครับเป็นไงนี่แม่อุ้ยยยย
เขานะ เออก็ตีแม่นแถวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายก่อนไอ้หัวหน้าติ๊กไหมครับไปสอนเขาเฉย เขาตีสองเทียเขาได้เบียร์สองขวดเนี่ยเอาไปสอนเขาเองนี่อยากนี่เนาะ
ต้องเบี้ยงเบนซะเถอะกันตีอีกก็เสียอีกซะเถอะโอ้
ครับ มานั่งนะพี่เลยครับเด้อไปไหนมาตรฐานเลยเนี่ยยอดไอ้หลานเลย
น้องประกาศตีเข่าจ้า
ว่าแม่นคันตีมานี่ก็คือบ่เข่าแน่
น้องว่า
ไป นี่แหละ
เรื่องรักภาพมาได้แล้ว
ไหนไหน
เรื่องรักภาพมาได้
คือไอ้เดี๋ยวเขาทำอาชีพคือไอ้ที่ว่าได้บ่นี่ถือว่าได้บ่ฟุตบอลนี่ของแท้นะครับเป็นอาจารย์
ไม่ได้ ตีดูเนี่ยตีเขาใช้มือซ้ายตี
เป็นอาจารย์สอนนี่โดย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 แท้ๆนะครับนี่
มือซ้าย ประคอง
ดูวิธีการตี
มือเหมือนกอล์ฟย่อ
นะดูครับดูนะ นี่เป็นการที่ตีไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการตีที่ผิดประเภทนะครับตีไม่อันนี้ครับดูครับนี่วิธีการ
โอ้ ยมันไม่โดนดิ เออ เออ
สวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยวคุณแม่
บอกกติกาบอกกติกาเข้าได้อะไร
ได้ได้ได้อะไรบอกมาดิ
เบียร์ขวดนึง
จัดไปเลยเสียท่าไม่ได้
ถ้าไม่ได้เสียลูกสาว เป็นไงครับเป็นไงครับ
นี่คือการการ
ผมผมเสียเบียร์เมื่อคืนนะครับวันนี้ครับมาครับมาครับเบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งครับอะไรนี่
โอเคครับโอเคครับ
แม่ตีเดี๋ยว
เห็นไหม
แม่ตีแต่ว่าลูกเสียค่าแป้งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทั้งนี้ครับก่อนทั้งนี้เป็นไหน
นี่เดี๋ยวน้ำมึงสี่ใบกูท้าจ้าเคียวถือกล้องกูระเบื่อเอาไม่เอาเอ้ยเอา
เบียร์กู
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better. Girl, when I'm with you, she illuminates so bright like a star in the sky.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ลูกลูกบ่ย้อมลูก
กติกาคือเก่า
จ้ะ
ขันแบบตี
บ่เข่าแปะแป้งลูก
กลับแป้งลูก
แต่ว่าปัตตานีลูกบ่ย้อมลูกตี
บ่ได้
เยี่ยม
เอาโอเคโอเค
อันนี้เลยครับ
เข่าแล้วนะเข่าแล้วนะเชียเข่านะเข่านะเข่า มาแต่เช้ามาแต่เช้า
ลูกแรกลูกแรกพลาดไปแล้วลูกแรกพลาดไปแล้วอีกสองลูกแล้ว
เอาเลย
ถอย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 อย่าอย่ากดดัน
เอาเลยไหมรถเอาเลย กูไม่ได้ท้าคือเก่านะที่ท้าอีกที่เก่ากูว่าดิโอ้ยกูนี่
เอาแป้งเอาแป้งมาใส่มือไปเลยเอาแป้งมาใส่มือ
ไอ้แต่เป็นกรรมการเลยโอ้ยไอ้แต่ขน่อยเป็นกรรมการเลยกูมาสั่งเด้กูนี่เนาะ
พร้อมยังเดี๋ยวกรรมการถามก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมยัง
โอ้ยบ่ ได้ โอ้ยขอบคุณค่ะนะ
เดินมามือหน่อย
อันนี้ครั้งที่สามครับครั้งที่สามครั้งสุดท้าย เข้า กูดีใจหลายเลยดีใจหลายเลยดีใจหลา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 ย โอ้ วันนี้ฉันมีความสุขเหลือเกินขอบคุณมากที่ดี ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ปลอบใจกูนะ
บ่ปลอบใจละ คันนี้ว่าเขาผมไม่ได้ท้าจากเทียมมันคนท้าเหมือดแมวโอ้ยกูดีใจหลายผมก็ดีใจหลายแท้ผม
มึงดีใจแค่ไหนมึงดีใจแต่กูเสียเลย
คันเขาตีว่าเขาผมไม่ได้ท้าไม่ใครผมกรรมการแหมโอ้ย
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you
คนนี้คนนี้สายแข็ง
keep on forgiving.
อยากท้าเพื่อนหลาย
เดี๋ยวเบียร์
ที่จริงที่จริงกันไอ้สอง
Admit that I'm afraid if I let go of this pain, am I completely betrayed?
เราทำทาเราทำทาตีบ่เขาซื้อดอก
เดี๋ยวคุณหมอ
มีแต่คนสวยๆพี่กับน้องทั้งนั้นครับอยู่ด้วยกันนะครับ
Around it.
ไอ้ไอ้คนนั้น ยิ่งหล่อนะครับ
I need to find, I know it's just so hard to let it go.
มีแต่สวยๆทั้งนั้น ตอนนี้อยู่สเต็กร่มแดง
Shine a light I can
ซอยธกสนะ ครับผม สเต็กร่มแดงอาหารอร่อยเลิศรสดนตรีเพราะนะครับผมสุดยอดครับบรรยากาศแสนดีครับผม
Something I can't forget.
บรรยากาศแสนดีนะครับ เอาฝันคืนนี้ฝันดีครับแม่ฝันว่าแม่บักหน่อยได้คำก่อนทองหัว ฝันเห็นบัวเกล็ดแก้วแวววับสดใสฝันว่าไปในเมืองกินก๋วยเตี๋ยวเกี่ยวกับผมบ่มี
No stranger to pain.
ที่จะไปไม่ไปบ่ต้องมี Google นะครับ
It's never ending. It's only
หาต่อตั้งกันนี่นี่ นี่บ่
เบิ่งกองเชียร์เบิ่งกองเชียร์ บ่มีไผไทยกูจ้าคนผู้สาวท่านผู้สาวเนาะ
เอาบ๊ายบายนะลูก
ปิดช่องกันนะครับ
อย่าอย่าไปตามเขาไหมครับเสียผม
ปิดช่องกันนะครับ
นี่
ได้เห็นแล้ว
Forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid if I let go.